โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร จากรางน้ำถึงสยามสแควร์ เป็นเวลาประมาณ1เดือนมาแล้วที่ผมเริ่มออกจากบ้านไปบรรยาย ทำงาน และพบปะเพื่อนฝูง และร่วมงานสังคมที่ค่อนข้างจะจำเป็น หลังจากที่ต้องอยู่กับบ้านและออกนอกบ้านเฉพาะที่จำเป็น หรือไปเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ที่สามารถหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับคนอื่นมานานกว่า2ปี สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือความมีชีวิตชีวาที่กลับคืนมาหลังจากที่หายไปกว่า2ปีที่ไม่ได้สัมผัสกับตัวตนจริงของคนหรือเพื่อนฝูงที่มามีกิจกรรมร่วมกันไม่ใช่เจอกันแต่ในภาพหรือไม่ได้เห็นหน้าตากันเวลาผมพูดหรือเวลาเขาพูดและคนอื่นนั่งฟัง เหตุผลที่คนอยากเจอตัวเป็นๆมากกว่าภาพดิจิตอลหรือเจอกันในเมตาเวิร์สนั้นคงอยู่ในยีนของคนหรือสัตว์ทุกชนิด และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้โลกเมตาเวิร์สที่ Facebook พยายามทำนั้นดูเหมือนจะล้มเหลวไม่เป็นท่าและราคาหุ้นตกลงมาถึง 70% ในเวลาแค่ปีเดียว นับจากวันนี้ไปผมคิดว่าโลกและประเทศไทยจะเปิดมากขึ้นเรื่อยๆและคงไม่กลับไปปิดๆเปิดๆอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่โควิด-19 ระบาดรุนแรงและมีคนเจ็บหนักและล้มตายกันมากอีกต่อไปแล้วโดยเหตุผลที่สำคัญไม่ใช่เพราะการระบาดของโควิดจบลงแต่เป็นเพราะโควิดคล้ายๆกับจะเป็นไข้หวัดธรรมดาที่ไม่ทำให้คนติดเจ็บหนักหรือตายได้ง่ายๆและดังนั้นคนก็จะเลิกกลัวและกลับมาใช้ชีวิตปกติที่เคยทำมาตลอดนับหมื่นปีจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือการติดต่อมีความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดกับตัวเป็นๆพูดง่ายๆก็คือโลกกำลังกลับมาเป็นอย่างเดิมหรือใกล้เคียงกับแบบเดิมมากเพียงแต่ว่ามีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาตัวอย่างเช่นคุณอาจจะสั่งสินค้าหรืออาหารทางแพลตฟอร์มดิจิตอลมากกว่าช่วงก่อนโควิดเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ไม่ใช่ว่าคนจะเลิกไปซื้อที่ห้างและเดินช้อปปิ้งในห้างหรูเป็นต้น ผมเองเป็นคนที่ชอบสังเกตเหตุการณ์สถานที่และผู้คนในแทบทุกที่ที่ผมไปผมเชื่อในเรื่องของการวิเคราะห์หุ้นจากชีวิตจริงมากกว่าดูตัวเลขในห้องแอร์ของจริงจะบอกถึงแนวโน้มต่างๆของเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่เป็นข้อมูลสำคัญของการลงทุนผมมักจะไม่ได้ตั้งใจเดินทางไปดูแต่จะดูจากการไปทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันการท่องเที่ยวและอื่นๆที่บ่อยครั้งผมก็ไม่ได้เป็นคนอยากจะไปแต่จะไปตามคนอื่นโดยเฉพาะในครอบครัวเป็นหลัก ส่วนใหญ่แล้วเวลาไปผมไม่ค่อยได้ทำอะไรโดยเฉพาะการซื้อของที่ระลึกหรือของใช้ผมมักจะเดินดูไปเรื่อยๆเพื่อหาข้อมูลภาพใหญ่และการลงทุนแบบที่เรียกว่า Investment by walking around หรือ wandering around มากกว่า สถานที่สองแห่งที่ผมเดินผ่านมากที่สุดน่าจะเป็นถนนรางน้ำที่ผมอยู่มาเกือบ 40 ปี ตั้งแต่ยังเป็นซอยรางน้ำที่เป็นชายขอบของกรุงเทพด้านเหนือ และเป็นแหล่งชุมชนชั้นกลางที่มีโรงแรมม่านรูดหลายแห่งอยู่ในซอยเล็กๆยาวแค่ 400-500 เมตร และมีหมู่บ้านอาคารสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ทรุดโทรมตั้งอยู่ ถึงทุกวันนี้มีการพัฒนาสูงมาก มีคอนโดหรูเกิดขึ้นหลายแห่ง ราคาที่ดินเพิ่มขึ้นมาก จนทำให้บ้านเดี่ยวละหายไปเกือบหมด กลายเป็นอพาร์ตเมนต์ราคาปานกลางถึงสูง ให้เช่ากับบุคลากรระดับสูง เช่นแพทย์ หรือผู้บริหารระดับกลางที่เป็นมืออาชีพในองค์กรหรือบริษัทขนาดใหญ่ และมีโรงแรมและธุรกิจค้าขายสินค้าปลอดภาษีขนาดใหญ่ ที่เน้นนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวจีนในเอเชียหลายแห่ง ทั้งหมดนี้ทำให้ซอยรางน้ำมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเป็นหลัก ที่สามารถใช้วัดดัชนีการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจไทยได้ไม่น้อย อีกแห่งหนึ่งที่ผมไปค่อนข้างบ่อยแทบทุกสัปดาห์ก็คือ ย่านสยามสแควร์ เหตุผลก็คือมันห่างจากซอยรางน้ำเพียงไม่กี่กิโลเมตร และเป็นแหล่งจับจ่ายอาหารและของใช้ที่บ้านผมไปประจำ และนี่คือแหล่งของคนหนุ่มสาวที่เป็น elite หรือชนชั้นนำของประเทศ เช่นเดียวกับเป็นแหล่งช้อปปิ้งหรือศูนย์กลางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกที่มาเมืองไทย มักจะมาแวะรวมไปถึงคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัดที่ต้องมาเที่ยวชม มันกลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญยิ่งกว่าสถานที่หรือพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ ถนนรางน้ำช่วงก่อนโควิด-19 นั้นคึกคักมาก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มักจะเป็นคนจีนชั้นกลาง จะอาศัยอยู่ตามโรงแรมและอพาร์ตเมนต์ราคาไม่แพงที่มีหลายแห่ง พวกเขามักจะเดินหาซื้ออาหารกลับไปกินจากร้านสะดวกซื้อที่มีถึง 4-5 แห่ง ตลอดเวลาจนถึงเที่ยงคืนหรือดึกกว่านั้น บางคนก็แวะร้านนวดที่เปิดขึ้นรับนักท่องเที่ยว เช่นเดียวกับร้านอาหารหรือรถเข็นที่เปิดข้างทางเท้าที่มีเรียงรายจากรถไฟฟ้า BTS ไปจนถึงที่พัก นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งที่มักจะเดินขวักไขว่ในตอนกลางวัน ก็รวมไปถึงคนที่มาซื้อสินค้าปลอดภาษีที่อยู่ในซอย นอกจากนั้น Community Mall ที่อยู่ต้นซอยก็ค่อนข้างคึกคัก เต็มไปด้วยผู้คนรวมถึงคนไทยที่อยู่แถวนั้น ที่ทำงานให้บริการนักท่องเที่ยวและคนไทยที่อาศัยอยู่รวมถึงผมด้วย ช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆและต่อเนื่องมาอีก2ปีจนถึงเร็วๆนี้นั้น ซอยรางน้ำเงียบเหงาลงอย่างหนัก นอกจากนักท่องเที่ยวที่หายไปแล้ว คนไทยที่ให้บริการและขายอาหารให้กับนักท่องเที่ยวก็หายไปด้วย รถเข็นข้างทางเท้าลดจำนวนลงมาก ร้านค้าและร้านอาหารใน community mall ที่มีผู้เช่าเต็ม ทยอยปิดตัวลงไปเรื่อยๆ ที่หนักที่สุดก็คือร้านค้าปลอดภาษีแทบจะร้าง ร้านนวดแทบจะไม่เหลือลูกค้า โรงแรมและโดยเฉพาะอพาร์ตเมนต์ข้างบ้านผมที่เคยคึกคักนั้น ต้องหันมารับลูกค้าคนไทยที่มาเช่าระยะยาว ตอนกลางคืนแค่ 3 ทุ่ม ซอยก็แทบจะร้าง ร้านสะดวกซื้อที่อยู่กลางซอยและรับชาวต่างชาติเป็นหลักต้องปิดตัวลงชั่วคราว แต่ทุกอย่างกำลังเริ่มดีขึ้น เริ่มต้นโดยนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะที่เป็นฝรั่ง ซึ่งดูแปลกตาไปจากที่เคยเป็นชาวจีนแทบจะ 90% หาบเร่แผงลอย เริ่มคึกคักขึ้น แม้ว่าคนซื้อส่วนใหญ่ที่สุดคือคนไทย ร้านนวดเริ่มตกแต่งร้านใหม่ ร้านอาหารแบรนด์ใหม่ๆ เริ่มมาเปิดร้านในมอลล์ ร้านสะดวกซื้อที่ปิดไปหลายเดือนกลับมาเปิดใหม่ นี่เป็นสัญญาณว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยกำลังฟื้นตัวและดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะยังห่างจากช่วงก่อนโควิด เราคงต้องรอจีนเปิดประเทศอย่างจริงจัง ผมเองก็ไม่รู้ว่าซอยรางน้ำจะกลับมาเหมือนเดิมไหม บางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ก็ไม่น่าจะมาก สยามสแควร์ดูเหมือนว่าจะกลับมาเหมือนเดิมก่อนโควิด และความคึกคักน่าจะแซงไปแล้ว อานิสงส์ส่วนหนึ่งก็คือมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีถนนคนเดิน และการสร้างอาคารใหม่ๆ ที่เริ่มมาตั้งแต่ก่อนโควิดระบาด ถึงนาทีนี้ผมคิดว่าย่านนี้จะเป็นย่านช้อปปิ้งหมายเลขหนึ่งของกรุงเทพและประเทศไทยแบบถาวรไปแล้ว เพราะมันอยู่ในจุดศูนย์กลางของการเดินทางที่มีรถไฟฟ้าที่ผ่านจุดที่เจริญที่สุดของกรุงเทพและมีร้านค้าจำนวนมากที่สุด ในขณะที่ร้านค้าหรือมอลล์ขนาดใหญ่ที่กำลังสร้างขึ้นใหม่ในที่อื่นคงไม่สามารถต่อสู้ได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือกรุงเทพเองก็อาจจะไม่ค่อยขยายอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากการเกิดของคนไทยต่ำลงมาก และการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยก็ลดลงมาก และอาจจะอิ่มตัวในที่สุด นี่ทำให้ผมรู้สึกว่าห้างเปิดใหม่ในกรุงเทพที่ทำหรูมาก คงจะเหนื่อยหนัก ในขณะที่สยามสแควร์และห้างรอบๆบริเวณนี้คงจะยังดีอยู่ต่อไปอีกนาน สัญญาณจากสยามสแควร์และห้างดังที่สุดในย่านนี้คือในภาคเศรษฐกิจของคนมีเงินนั้นมีการฟื้นตัวไปก่อนแล้ว ที่จริงผมรู้สึกว่าห้างดังอย่างพารากอนนั้น คนเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแทบจะทุกสัปดาห์ที่ผมไปมาหลายเดือนแล้ว โดยที่การท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็ยังไม่ดีนัก แต่คนไทยก็เดินกันมากขึ้น พวกเขาอาจจะไม่เดือดร้อนในด้านการเงินนัก และพร้อมจะเข้าคิวซื้อสินค้าซุปเปอร์แบรนด์ในไทยแทนที่จะไปต่างประเทศ ในสยามสแควร์เองนั้น การเปิดถนนคนเดิน ดึงดูดให้คนหนุ่มสาวเข้ามาเดินและแสดงดนตรีเปิดหมวกเต็มถนน นักร้องและนักดนตรีเป็นนักเรียนมัธยมจากโรงเรียนดัง และมาจากครอบครัวของอีลิทไม่น้อย ความนิยมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว วงดังอย่าง Yes Indeed นั้นทำให้นักร้องชื่อดังรุ่นเก่าหลายคนต้องเข้ามาขอแจมด้วย และนี่ก็คือสิ่งหนึ่ง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหลังโควิดที่นักลงทุนจะต้องติดตาม 19 พฤศจิกายน 2565 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร